วางแผนไว้ไหมคะ
ก็คิดว่าแบบ เอาเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่าเราไม่อยากรีบ
แต่ปีหน้างานน้องแน่นหมดเลยนะ
ก็ต้องเลื่อนไปก่อน อยากให้ทำงานก่อน
เก็บเงิน
อยากให้ลุยแบบ ก็ทำงานเพราะมันคือความสุขของเขาใช่ไหมเราอยากให้แบบ คือบางทีมันก็เนาะ เราไม่อยากไปกำลังสนุกกับการทำงานมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ อาจจะหลายๆอย่าง
เรียกว่าอนาคตก็อีกไม่นานแล้วล่ะ
ก็ไม่อยากให้นานหรอกจ้ะอยากให้เร็วที่สุด
คิวงานหรือดูใจเรา
ดูคิวงาน
ไม่มีปุบปับหรอกพี่นะ
ไม่มี อึกอักอีกแล้ว
กลัวเขาเซอร์ไพรส์มาเพราะว่าด้วยความที่พี่เวียร์เป็นผู้ชายจริงๆอาจจะไม่มีเซอร์ไพรส์แต่เขาอาจจะมี
ไม่กลัวเพราะว่าไม่น่ามี
ดูเหมือนเราไม่คาดหวังด้วย
ไม่คาดหวัง
การท้าทายเขาอีกแล้วนะ
ไม่มีหรอก อ้าว dead air จ้า dead air จ้าเพราะว่าที่จริงแล้วอ่ะพี่เขามีโปรเจกต์เยอะมาก ปีหน้าคือแบบรับอะไรไม่รู้แบบห้าหกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง อาจจะใช้เวลานานกว่าของเบลอีกด้วยซ้ำมั้งอย่างนี้
ถ้าเกิดปุ๊บปั๊บมันมาจริงภายในปี2 ปีนี้เราพร้อมไหมครับเบล
<laughs> ช็อตเลยอะ ตอบไม่ถูกเลยเอาเป็นว่าก็ต้องรอดูตอนนั้นแหละค่ะ มันก็เป็นวันที่เขาก็มีความสุขกัน
แต่ตัดภาพไปของพี่เวียร์พี่เวียร์เขามีภาพหมดแล้วมั้ง
ไม่มีหรอกมั้ง ฮะ
เขินแทนไม่ถูก
เขาไม่ได้ขอเรา
เอา
คนรอบข้างเริ่มแซวเราเยอะขึ้นไหมอะไร
ก็จะมีเพื่อนเนี่ยแหละค่ะที่ถามว่าเมื่อไหร่เพราะว่าเพื่อนก็ไปละปีละคนสองคนคนสองคนอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่เวียเขาพร้อมมากเลยนะ เฮียกัน ทุกอย่างแล้วทำทุกอย่างเลยจริง
นั่นน่ะสิ
เบลแซวเขามาตอนที่เขาตอบไปเมื่อวาน
เรายังไม่เห็นเลยอ่ะ
มีโอกาสได้คุยกันบ้าง
ไม่คุยเขาไม่คุยกับเบลเลย
กลัวมืออาจจะมีเซอร์ไพรส์นะ
ไม่มี
ดอกไม้พูดเกิดเขาโผล่มากลางวงนักข่าวทำไง
ไม่มีแน่นอน
ห้ามไว้
ไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามค่ะคิดว่าไม่มี
จริงๆเบลกดดันมาเวลาพอมันมีข่าวมาอย่างเงี้ย
เบลไม่กดดันนะคะอุ๊ยอึกอัก ก็ไม่ได้กดดันค่ะพี่เขาก็ไม่ได้กดดันอะไรเบลมาก แต่ก็ถามเรื่อยๆก็มีถามแหละค่ะว่าน่าจะพร้อมเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เริ่มถามถี่ขึ้นไหมด้วยความ
ความถี่ในการถาม
สูงขยับขึ้นเนาะ
อืม <laughs> ก็มีถามค่ะมีถามอยู่
เขามีเกริ่นก่อนหน้านี้มา ตอนที่กลับจากขอนแก่นมา
คือ อืม ก็ไม่ได้เชิงอะไรจริงจังขนาดนั้นค่ะแต่ก็ถามว่ามีเคยคุยไหมก็เคยคุยแหละด้วยอายุอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มีเบาๆแต่ก็ เป็นเบาๆแบบปลายเปิดอะ <laughs>
เออ
ว่าเออก็เมื่อไหร่เมื่อนั้นเดี๋ยวก็รอพร้อมแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คิดไหมว่าเฮ้ยอยู่ดีเขาจะ
โลกขึ้นมา
ขนาดนี้
สองงานติดแล้วนะเขาพูดนะ
เออ เออ
อ้าวก็มีคนถามหรือเปล่า
แต่มันเขาอยู่ในใจเขาอาจจะใช้สื่อเป็นทางผ่านเพื่อจะมาบอกเราอะไรอย่างนี้
อันนี้อาจจะเป็นไปได้
คนแซวว่าแบบว่าพาว่าที่สะใภ้ไปเจอเขินไหมฮะ
มีคนแซวก็ไม่เขินครับมันเป็นสิ่งที่เราต้อง คือเราอยากจะให้เขาเจอกันอยู่แล้ว มันควรจะเจอถูกไหม
อ่า
เออมันควรจะได้รู้จักกันตอนนี้เขาก็แลกเบอร์กันเลยจ้ะ
เอาเหรอ
เขาแลกเบอร์กันเองเลย
ก็คือโทรตรงไม่ต้องผ่านเบอร์เราแล้ว
ไม่แล้วไม่ต้องแล้วก็ตอนนี้พ่อมีเบอร์น้องน้องมีเบอร์พ่อสามารถโทรคุยอย่างล่าสุดเขาร่วมทำบุญกันเขาก็ช่วยกัน
มีเบอร์พ่อแล้วคุณพ่อก็โทรมา โอนเงินทำบุญแล้วนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
เราตื่นเต้นไหมด้วยความที่เจอครั้งแรกเลย
ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าพี่เวียก็เล่าให้ฟังอยู่แล้วว่าเออคุณพ่อเป็น feel นี้ประมาณนี้แล้วพอเจอจริงๆก็โอ้ chill มากค่ะคุยกันมาตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่มีโอกาสได้เจอคือมันถึงเวลาที่ควรจะเจอแล้วก็ยังงงเลยว่าเออผ่านมานานมากแล้วเหมือนกัน
กี่ปีแล้วนะกว่าได้เจอ
อารมณ์นี้พ่อดีใจที่แบบว่าได้เห็นสามีตัวจริง
ก็แบบเป็น 7-8 ปีอะค่ะ
แต่ก็คุยโทรศัพท์กันตลอดเลยเพราะพี่เวย์ให้คุย
ก็มีคุยใช่ค่ะแต่ก็จะได้คุยเฉพาะที่แบบคุณพ่อโทรหาแล้วก็บังเอิญอยู่พร้อม
จอดอยู่
ด้วยกัน
เรียกว่าอนาคตก็อีกไม่นานแล้วแหละ
ก็ไม่อยากให้นานหรอกจ้ะอยากให้เร็วที่สุด
<laughs> ฮะ
เขินแทนไงไปไม่ถูก
เขาไม่ได้ขอเรา
เอาพูด
ตอบไม่ถูกเลยเอาเป็นว่าก็ต้องรอดูตอนนั้นแหละค่ะ